ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับเราเข้าดำเนินงาน ตรวจเช็คนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะก็ ชักโครกนะครับของ American Standard ชื่อรุ่นว่า TF 2630 SCW หรือว่า Neo Modern เป็นแบบประหยัดน้ำ3 ลิตรกับ 4.5 ลิตร ชักโครก 2 ชิ้น ระบบฟันชำระล้างเป็นแบบ wash down หรือว่าน้ำผลักนะโอเค ชักโครกรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่า ชักโครกธรรมดาคือ connector นะฮะมันจะเป็นแบบพิเศษ ซึ่งชื่อมันเรียกว่า VPJ 43N หรือผมจะเรียกว่าท่อสระอา ซึ่ง ชักโครกที่มี connector แบบ VPJ 43N เนี่ยมีความสำคัญมากที่ช่างติดตั้งจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องนะแล้วก็การเตรียมหน้างานก็ค่อนข้างที่จะ fix หรือว่า กำหนดให้มันต้องได้มาตรฐาน 30.5 แล้วก็ชั้นหุ่นเป็น 8.5 จริงๆ ถึงจะติดตั้งได้โดยที่ไม่เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็รั่วซึมนะก็ชัดเจนว่า หลังจากที่เรากดฟังเสียงชักโครกเนี่ย นี่นะก็คือชัดเจนคือ ระบบฝัดทำงานปกตินะแล้วก็เสียงเวลาน้ำมันลงไปเนี่ยมันมีช่องว่างนะจะเป็นช่องใหญ่มากเสียงมันจะดังเหมือนฟ้าร้องอยู่หลังชักโครกนะก็เดี๋ยวเราจะทำการรื้อโถชักโครกมาแล้วผมจะพามาดูนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้มันเกิดปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ย เกิดจากอะไรนะและเราจะแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้มันจบถาวรยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะก็ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่อาจจะไม่เข้าใจหลักวิธีการที่ถูกต้อง เท่าที่ดูนะหน้างานระยะท่อเนี่ยจากผนังถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยอาจจะมากกว่า 30.5 เซนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 34-35 เซนคราวนี้เนี่ยพอเรารื้อโถออกมาเนี่ยสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรนี่ตัวซีลยางนะที่ทำหน้าที่ในการเป็นตัว fix ปิดช่องว่างระหว่างท่อ PVC 4 นิ้วที่พื้นกับตัว connector เนี่ยมันหลุด อันนี้เลื่อนมาเนี่ยมันหลุดลงไปข้างในท่อเลยเห็นไหมฮะ มันหลุดลงไปข้างในท่ออยู่ข้างล่างเลย พอหลุดไปลักษณะแบบนี้เสร็จเนี่ยไอตัว connector มันไม่มีตัว fix เชื่อม กลิ่นแก๊สมันจึงเล็ดลอดแล้วก็กระจายออกมาตามช่องว่างต่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู connector นะครับ นี่หลังจากเลื่อนออกมา connector เห็นไหม มันไม่มีตัวยางที่มันมา fix ตรงเนี้ยมันจึงเป็นสาเหตุทำให้กลิ่นแก๊สกระจายออกมา และที่สำคัญคือเขาไม่มีการตัดตัว connector เห็นไหม connector ตัวนี้เนี่ยถ้าระยะท่อมัน 30.5 เซนหรือว่ามากกว่า เราจะต้องตัดให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก 4-5 เซนจากด้านหลัง เพื่อที่จะให้ชักโครกเนี่ยมันล่นเข้าไปด้านหลังมากขึ้น แต่คราวนี้เนี่ยระยะท่ออันเนี้ยมันมากกว่า 30.5 เซนแต่เขาไม่ตัดตัดแต่ว่าสั้นเกินมันทำให้ชักโครกห่างผนังนะโอเค คราวนี้นะครับ แนวทางสำหรับการแก้ไขเราจะต้องทำการเคลียร์หน้างานออกนะแล้วก็เอาตัว connector ของมันเนี่ยออกมาเพื่อที่จะวัดให้มันได้ 30.5 เซนแล้วก็ตัดเสร็จเนี่ยก็ทำการใส่ตัวยาง ประเกนยางดำๆตัวนั้นที่มันทำที่ในการ fix กับท่อเป็นตัวกันกลิ่นกันรั่วซึม ใหม่ให้ลูกค้าแล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะพามาดูว่าหลังจากที่เราเอาตัว connector ออกมาแล้วก็เราวัดตัดแล้วเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ โอเคก็หลังจากที่เรารื้อโถออกมาแล้วก็รู้ปัญหาแล้วว่าสาเหตุที่ไม่มีกลิ่นเนี่ยเห็นไหมยางดำๆเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันหลุดลงไปข้างล่างเวลาเราวางตัว connector ไปเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีตัวเชื่อมเห็นไหมฮะ พอมันไม่มีตัวเชื่อมเสร็จมันก็มีช่องว่างแบบนี้ทำให้กลิ่นแก๊สกระจายออกมาแล้วก็ที่สำคัญคือระยะท่อของหน้างานนี้เนี่ยมันมากกว่า 30.5 เซนระยะห้องระยะงานนี้อยู่ที่ 33 34 เซนก็ห่างระยะมาตรฐานมา 3-4 เซนพอห่างซึ่ง3 4 3 3-4 เซนเนี่ย ชักโครกมันมากกว่า 30.5 แต่คราวนี้เนี่ยเขาติดไว้เขาไม่มีการตัดตัว connector มันจึงทำให้ชักโครกเนี่ยห่างผนังมาเป็น 10 กว่าเซนเลยนะตรงนี้คือสมมุติถ้าเราวาง connector ตรงแบบนี้แล้วคราวนี้เรามาวัดปลายตรงนี้มันก็จะมากกว่า 30 เซน มันก็จะอยู่ที่ นี่38 เซนเห็นไหมนี่คือสาเหตุที่ทำให้ชักโครกห่างผนัง ถ้าไม่มีการตัดตัว connector นะก็เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะทำการเคลียร์หน้างานแล้วเราจะทำการวัดตัดให้มันใกล้เคียงกับ 30.5 มากที่สุดเพื่อให้ชักโครกเนี่ยมันชิดผนังมากกว่าเดิมนะมันก็จะห่างผนังอยู่แค่ประมาณ ไม่เกิน 4 เซนนะเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์หน้างานวัดตัดแล้วมาดูว่าหลังจากที่เราวัดตัดเสร็จแล้ว ระยะที่พอดีกับตัวระยะท่อนี้ที่ทำการตัด connector เนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วก็การประกอบ connector ที่ถูกต้องเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็รื้อชักโครกมาแล้วก็รู้ปัญหานะฮะแล้วก็รู้ระยะท่อที่ชัดเจนแล้วหน้างานนี้ระยะท่ออยู่ที่ 33 เซนนะพอ 33 เซนเสร็จเนี่ย connector ที่ช่างชุดเดิมเขาติดไว้เนี่ยเขาไม่มีการตัดนะพอไม่มีการตัดให้มันใกล้เคียง 30.5 ปุ๊บ 33 เซนชักโครกมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ 33 เซนอยู่ประมาณนี้แล้วคราวนี้ ความยาวที่มันเกินมาเนี่ยพอเขาไม่ตัดเสร็จมันก็จะทำให้ชักโครกเนี่ยห่างผนังนะห่างผนังอยู่ที่ประมาณ นี่38 39 เซนชักโครกจะห่างผนังอยู่ประมาณ8 ถึง 9 เซนนะคราวนี้เนี่ยเราต้องการให้ชักโครกมันชิดผนังมากขึ้นเพื่อให้พื้นที่ใช้สอยฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะติดอ่างให้มันขยับถอยหลังไปมากที่สุดเราก็เลยทำการวัดตัดให้มันใกล้เคียง 30.5 เนี่ยตัดออกแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาวัดว่ามันจะห่างผนังอยู่ประมาณ เห็นไหมห่างผนังประมาณ3 เซนครึ่งไม่เกิน 4 เซนนะนี่คือการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องเพราะว่าเราไม่อยากตัดสั้นเกินเพราะว่าถ้าตัดสั้นเกินเนี่ยมันไม่มีตำแหน่งให้ตัวซีลยางหรือว่าให้ตัวเดือยสปิริงเนี่ยเสียบเข้าไปในท่อมันก็จะทำให้น้ำรั่วน้ำซึมจะต้องเหลือ อย่างน้อยๆเนี่ยจากขอบตรงนี้มาถึงตรงนี้ให้มันเหลือไว้ประมาณสัก 5-6 เซนเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการที่จะให้เดือยเซรามิกเนี่ยมันเสียบเข้าไป สมมุติถ้าเราตัดจำตรงนี้เพื่อให้มันชิดผนัง เวลาเสียบเดือยเซรามิกไปมันก็จะไม่มีช่องหรือไม่มีที่ให้ตัวเซรามิกมันเสียบเข้าไปในตัว connector ก็จะทำให้น้ำรั่วซึมแล้วก็มีกลิ่น เพราะฉะนั้นถ้ามันมากกว่า 30.5 เราจะต้องวัด เผื่อไว้ประมาณ 4-5 เซนนะโอเคพอเราวัดตัดได้ตำแหน่งที่เหมาะสมเสร็จเราก็จะทำการประกอบตัว connector เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าการประกอบที่ถูกต้องเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ ครับก็หลังจากที่เราวัดตัดได้ระยะที่พอดีเรียบร้อยนะการประกอบ connector ที่ถูกต้องของรุ่นนี้จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นย้ำว่าจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะต้องใส่ให้ถูกต้องต้องใส่ให้ครบนะคืออะไรด้านบนนะฮะจะมียางสีดำๆกับแหวนล็อกสีขาวๆด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวรับเดือยเซรามิกจากโถชักโครกนะครับ ยางดำๆตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้มีช่องว่างป้องกันน้ำรั่วน้ำซึม ขณะกดใช้งานไอ้ส่วนแหวนสีขาวๆทำหน้าที่ในการเป็นตัวรัดยางสีดำๆเพื่อไม่ให้มันคลายตัวเวลาเสียบเข้ากับเดือยเซรามิกนะแล้วก็ยางดำๆตัวนี้จะอยู่ตรงที่เสียบไปในท่อ PVC ลักษณะประมาณนี้ ยางดำตัวนี้สำคัญนะครับมันจะเป็นตัวเชื่อมปิด รอยต่อระหว่างท่อ PVC 4 นิ้วที่พื้นกับตัว connector ไม่ให้มีช่องว่างเพื่อไม่ให้กลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายออกมาแล้วก็ที่สำคัญที่เราเคยเจอคือช่างที่ติดตั้งเนี่ยเขาไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในการประกอบที่ถูกต้องคิดว่ามันใส่ไม่ได้เพราะว่ามัน fix เกินมันใส่ไม่ได้เขาก็ใช้วิธีเอา ยางดำตัวนี้ออกแล้วก็ไปตัดท่อจะได้ให้มันสั้นเพื่อให้มันลอยอยู่บนพื้นเพราะเขาไม่เข้าใจวิธีการประกอบติดตั้งและที่สำคัญคือไม่มีการใส่แหวนดำที่แหวนสีขาวๆตัวนี้รวมไปถึงเอาคัตเตอร์เนี่ยมาตัดเป็นสี่กากบาทสี่เหลี่ยมไว้ตรงยางดำถ้าลักษณะแบบนี้ประกอบไม่ถูกวิธีสิ่งที่ลูกค้าจะเจอคือหนึ่ง มีกลิ่นเหม็นไม่มียาง fix ท่อแล้วก็ที่สำคัญคือไปตัดยางทำให้ยางมันไม่ fix น้ำมันก็รั่วซึมเวลากดใช้งานชักโครกนะเพราะฉะนั้นการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะย้ำว่าแบบนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเพิ่งซื้อโถใหม่ก็สภาพยังใช้ได้ไม่มีปัญหาเนี่ยแล้วก็ขั้นตอนการประกอบที่ถูกต้องก็ ทำการเสียบยางตัวนี้เข้าไป แบบนี้ เห็นไหมจะสังเกตว่ายางสีดำๆเนี่ยมันจะถูก fix กับท่อ PVC กับตัว connector ปิดช่องว่างทำให้กลิ่นแก๊สแมลงไม่สามารถที่จะเล็ดลอดกระจายออกมาคราวนี้เนี่ยเทคนิควิธีการในการที่จะวางโถชักโครกกับ connector เนี่ยลงไปใน ท่อ4นิ้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ของช่างแต่ละชุดแล้วว่ามีเทคนิคมีวิธีการแบบไหนยังไงในการวางเพื่อที่จะไม่ให้มันมี ปัญหาเรื่องกลิ่นยางไม่พลิกยางไม่ปลิ้นนะผมก็มีเทคนิควิธีการในสไตล์ของผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำการเอาชักโครกเนี่ยเข้าไปวางกับตัว connector แล้วก็ทำการเก็บขอบอย่างเดียวก็เป็นอันเสร็จสำหรับงานแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นสำคัญมากนะครับ connector รุ่นนี้ ความรู้ความชำนาญ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านถือเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าใคร เจอชักโครกรุ่นนี้แล้วไม่รู้เข้าใจวิธีการประกอบติดตั้งก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลย เป็นแน่นอนนะครับ โอเค จบสวยงามขอบคุณครับ ครับก็หลังจากที่เรา รื้อออกมารู้ปัญหาทำการแก้ไขปัญหา วัดตัด connector ได้ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับเข้าไปใหม่ ถูกต้องตามวิธีการแล้วนะ ก็จะพามาดูระบบ flush การใช้งาน แล้วก็มาดู ความเปลี่ยนแปลงจาก หลังจากที่เรารื้อแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะสิ่งแรกที่เจอความเปลี่ยนแปลงคือตำแหน่งชักโครกนะจะขยับไปข้างหลังอีกประมาณเกือบ 10 เซนเลยนะซึ่ง หน้างานนี้เนี่ยอ่างล้างหน้ามันจะขวาง หน้าชักโครกอยู่ลักษณะแบบนี้ หน้างานเดิมช่างชุดเดิมที่ทำไว้เนี่ยเขาไม่มีการวัดตัด connector ทำให้ชักโครกเนี่ยยื่นมาข้างหน้าห่างผนังอยู่ประมาณ 20 เซนนะประมาณเกือบ 14-15 เซนเพราะว่าเขาไม่ตัด connector หลังจากที่เราวัดตัด connector แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปชักโครกก็จะชิดผนังมากขึ้น ลักษณะประมาณนี้ห่างผนังอยู่ไม่เกิน 5 เซนนะและที่สำคัญมาดูตำแหน่งนี่จะเห็นรอยเดิมนะฮะ นี่เห็นไหมอันนี้คือรอยเดิมเห็นไหมฐานมันนะเนี่ยเห็นไหมห่างเข้าไปประมาณเกือบ 10 เซนนะฮะก็ ขยับเข้าไปข้างหลังล่นไปข้างหลังอีก 10 เซนทำให้พื้นที่ตรงหน้าอ่างล้างหน้ากว้างมากขึ้น เวลาเดินเข้าไปก็ลุกนั่งสะดวกสบายมากขึ้นนะนี่คือข้อดีของการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องตามวิธีการ แล้วก็ช่างที่ติดตั้งนะมีความรู้มีความเข้าใจในตัว connector ของรุ่นนั้นๆ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ และที่สำคัญคือ ไอ้สีดำๆเนี่ยไม่ใช่กากปฏิกูล มันเป็นคราบหินปูนนะที่มันเกาะตามน้ำน้ำมันเป็นกรดเป็นด่างมันเป็นคราบหินปูนแล้วก็ใช้อะไรเคาะขูดออกให้ลูกค้าละแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบ flush ชำระล้าง wash down รุ่นนี้ การทำงานที่เต็มประสิทธิภาพมันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดแล้วปล่อย นี่เห็นไหม กดปุ๊บมันก็จะดันโครกออกไปลักษณะแบบนี้ นี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของระบบ wash down ของ American Standard รุ่นนี้นะ แล้วก็จะสังเกตว่าไอ้คราบดำๆเนี่ยมันหลุดหายออกไปหมดละ มันไม่ได้เป็นคราบปฏิกูลหรือคราบฝังแน่น มันเป็นคราบหินปูนนะหินปูนที่เกิดจากความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำก็มันขัดขูดเซาะคัด แซะแงะมันออกมันก็ล่อนออกไปก็จะได้ห้องน้ำชักโครกใหม่ๆลักษณะแบบนี้ก็เรียบร้อยก็เสียงจะแตกต่างมากๆระหว่างก่อนทำกับหลังทำนะโอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ เก็บขอบด้วยปูนยาแนวแล้วก็ประกอบฝารองนั่งก็เป็นอันเสร็จสำหรับงานแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นนะก็แค่นี้จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวรระยะยาวแน่นอนนะครับท่านใดสนใจหรือว่าท่านใดเจอปัญหาก็สามารถที่จะทักข้อความสอบถามข้อมูลการให้บริการได้นะที่เพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนาน หรือเข้าไปดูวิดีโอเต็มได้ที่เพจ เฟซบุ๊กชื่อว่าเพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนานรวมไปถึงช่อง YouTube ชื่อช่องว่าหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับงานแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นครับ โอเค สวยงามขอบคุณครับ